บองครับผม อยู่คนเดียวแบบนี้แฟนไม่ห่วงแล้วครับ
เอ่อไม่ครับ
ไม่ห่วง
ไม่ต้องเสือกครับ
เฮ้ย เราเป็นนักร้องใช่ไหม
ครับผม
แล้วมีเหตุการณ์ประทับใจไหมหรือเป็นเหตุการณ์จำในคอนเสิร์ตนั้นดีกว่า
อ๋อผมเคยจำครั้งหนึ่งครับเพราะว่าน้ำมันหมดแล้วทองมันอยู่ในคอพอดีผมก็เลยแบบรู้สึกว่าตอนนั้นแบบเงินไม่เหลือสักบาทผมก็เลยเอาไปจำครับ
อ๋อ
ได้ประมาณสี่พันกว่าบาทครับเติมน้ำมันไปเอ่อสองพันสามครับผมเออ
อ๋อ
อ๋อ
โอ
มึงเอาทิ้งเหอะนั่นน่ะเสียจำไปครั้งนั้นเติมน้ำมันไปสองพันสาม
้
ใช่
สถานการณ์แปลกๆบ้างไหมแบบสิ่งที่เรารู้สึกว่า
เออในฐานะที่เราเป็นศิลปินเลย
ศิลปินอ่ะศิลปิน
มีมีครับผมเมาแล้วรั่วครับเขาก็แบบตะโกนใส่เราแบบ
ว่า
อะไรประมาณเนี้ย
แล้วเราโมโหไหมคะ
จริงเหรอ
ผมก็ไม่โมโหผมก็ยกมือไหว้เขาผมก็เลยผมได้ยินว่ารวยไง
อ๋อ
อ๋อ
มันก็มีน่ารักบ้างไม่น่ารักบ้างอะไร
อ่า
อื
ประมาณนี้ครับผม
ม
ขอครับผมให้เกียรติกันครับบนเวทีคือศิลปินครับอยู่บนดินคือคนธรรมดาครับผม
เย้
เออแล้วเรามีศิลปินในดวงใจไหม
มีครับผม
นั่นก็คือ
เอ่อพี่ดูครับ
อ๋อ
พี่หนูไหน
ดูดูบันแต้ครับ
อ๋อ
เป็นศิลปินในในหมู่บ้าน
ใช่ครับ
ไม่แล้วในไทยแบบกว้างกว่านั้นนะ
อ่า
อ่าพี่เสกครับ
พี่เสกโลโซ
อ๋อ
เสกเอ่อวสันต์ครับเป็นเพื่อนกับพี่ดู
เอ้ยแล้วอย่างดนตรีแนวเพลงเราชอบประมาณไหนคะ
เออ
ผมชอบป๊อปครับ
เพลงแนวป๊อป
ป๊อปคอร์นครับอร่อยเวลาดูหนังเวลาดูหนังผมชอบเอาเขาไปกินตลอดครับ
ในคอนเสิร์ตที่ดิฉันจะให้คุณไปเนี่ยมันมีศิลปินที่ girl gang กว่านั้นอะ
เฮ้ย พูดก็พูดเถอะ
girl group อะ girl group ในไทยคุณรู้จักไหม girl group
รู้จักครับ
นั่นก็คือ
อ๋อเกิร์ลกรุ๊ปเหรอครับผมรู้จักครับพี่เจนนุ่นโบครับ
ไอ้ก็มีสามคนเหมือนกันทำไม
เกณฑ์นุ่นโบแกไม่ได้ไปเกณฑ์นุ่นโบ
ใช่ จะไม่ได้ไปมีแต่
เออ fucking hero
อ่า Fucking Hero รู้จักครับผม
เฮ้ย
ไม่
เออ
รู้จักฟังฮีโร่
จะอยู่ตรงไหน
เขาร้องเขาร้องเพลงอะไร
ด้วย
หลับตาเถิดนะ
เออ
เออ
ขอให้เธอจงหลับฝัน
คีย์คีย์บางทีดูคีย์ด้วย
ดูทีนะ
ไม่ผมดูนมพี่ผมไม่ได้ดูคีย์
คือเห็นบอกพี่บอกว่าเป็นคนที่แบบมีความฝันอยากไปทะเลตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ผมจะสานฝันพี่
เออ
ครับ
เออ โดยผมจะให้พี่ไปงานคอนเสิร์ต Fest on the Beach นี่คือติดชายหาดเลย
ใช่
อยู่ติดริมหาดเลยชะอำ
วันนี้
พี่จะได้
มาถึงแล้ว
นี่คือสานฝันแล้ว เราจะสานฝันพี่บิวให้ไปทะเลตามที่เขาฝันไว้ในทั้งชีวิตนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่ามันยังว่ามันยัง บ่ยังบ่ยังบ่ยังมือนี้มาถึงแล้วเนาะ
มาถึงแล้ว
มาถึงแล้วสิไปกับไผสิไปกับไผ
จะไปยังไง
ไปกับไผเนี่ยพี่ดูไปด้วย
ที่ดูเข้าไปครับแกจะออกจากคุกวันที่สามแล้ว
ดีใจไหมดีใจ
ดีใจดีดีใจครับ
เราไม่เคยไปทะเลเลยนี่
ใช่ครับพี่
มันมีศิลปินเยอะมาก
ใช่
ที่ไปในงาน
พี่ก๊อฟเข้าไปเลยนะ
พี่ก็ฟังอย่างนี้
ก๊อฟบริการ โอเคครับทุกคนก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันในงานได้นะครับผมงาน addafestonthebeach นะทุกคนตอนนี้ต้องบอกทุกคนก่อนย้ำว่าบัตร แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท และที่สำคัญที่สุดก็คือใส่โค้ดตัวนี้เลย Adda Sneaker ลดไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะตอนนี้ก็ต้องรีบแล้ว สามสิบพฤศจิกายนนี้เจอกันมีศิลปินเยอะแยะมากมาย
ได้อะไรเนี่ยจากผม
ได้ไปทะเล
ไป
ได้ไปทะเลบักละ